สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดถนนตากสินอำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนมีนาคม สีกันสนิม JBP แดง ปกติถังละ 1,540 บาท พิเศษเพียง 1,390 บาท สีเวเทอร์ชิลชาร์ป 901-A ปกติถังละ 1,570 บาท พิเศษเพียง 1,490 บาท บล็อกแก้ว N-013/02 แก้วคลื่นทะเล ก้อนเล็ก ปกติก้อนละ 45 บาท พิเศษเพียง 42 บาท เตาแก๊สอีฟ 1 หัว เทฟลอน H30-1 GTL-300 ปกติเครื่องละ 1,190 บาท พิเศษเพียง 990 บาท กุญแจลูกบิดโพลาชาร์ป 587-55 กลม ปกติอันละ 140 บาท พิเศษเพียง 99 บาท โช้คอัพยี่ห้อฮาเฟเล่ตั้งค้าง 3 ระดับ ปกติชุดละ 970 บาท พิเศษเพียง 789 บาท สายชำระ LW ปกติอันละ 115 บาท พิเศษเพียง 89 บาท ปั๊มมิตซู WP-155 ปกติเครื่องละ 5,030 บาท พิเศษเพียง 4,890 บาท ชักโครกอเมริกัน TF 2398 ปกติชุดละ 2,290 บาท พิเศษเพียง 1,990 บาท กาวยาแนว PPI ทุกสี ปกติถุงละ 45 บาท พิเศษซื้อ 1 ถุงแถม 1 ถุง สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ 039-498-585 และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ 039-322-878 ปภ.เขต 17 จันทบุรีเปิดจุดบริการตรวจซ่อมรถเตรียมพร้อมก่อนใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์บริการฟรีผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนทั่วไป กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายขณะกำลังขโมยรถจักรยานยนต์ที่เจ้าของได้จอดไว้ภายในโรงทุเรียนก่อนใช้รถอีกคันชวนกันไปคาราโอเกะผ่านไปไม่ถึง2 ชั่วโมงกลับมารถหายติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันอังคารที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2560 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน นางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดจันทบุรี มอบใบประกาศผลการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทย OTOP Product Level แก่ผู้ประกอบการและกลุ่มผู้ผลิต 194 ผลิตภัณฑ์ ที่ห้องประชุม 1 ศาลาการจังหวัดจันทบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรี ได้จัดให้มีพิธีมอบใบประกาศผลการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทย OTOP Product Level แก่ผู้ประกอบการและกลุ่มผู้ผลิตที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกจากคณะกรรมการระดับจังหวัดโดยมีนางการเปรมปรีชิตานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานมอบใบประกาศและกล่าวชื่นชมแสดงความยินดีทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีผู้ประกอบการและกลุ่มผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอท็อปส่งผลงานเข้าคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ประจำปี 2559 จำนวนมากและคณะกรรมการระดับจังหวัดได้พิจารณาคัดเลือกรวม 2 รอบเพื่อจัดระดับผลิตภัณฑ์ Product Level ที่จะนำไปสู่การพัฒนา Product Development จัดระบบฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในการทำงานเชิงบูรณาการของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยกำหนดส่งผลงานผลิตภัณฑ์ได้ไม่เกินกลุ่มและรายละไม่เกิน 3 ผลิตภัณฑ์และมีผลการคัดสรรที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการในปี 2559 มี 147 ราย 194 ผลิตภัณฑ์ แบ่งเป็น 5 ดาว 19 ผลิตภัณฑ์ 4 ดาว 97 ผลิตภัณฑ์ 3 ดาว 64 ผลิตภัณฑ์ 2 ดาว 10 ผลิตภัณฑ์ และ 1 ดาว 4 ผลิตภัณฑ์ค่ะ ปภ.เขต 17 จันทบุรี เปิดจุดบริการตรวจซ่อมรถ เตรียมพร้อมก่อนใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ บริการฟรี ผู้ใช้รถใช้ถนน และประชาชนทั่วไป ที่บริเวณหน้าศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 17 อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี นางจรัส ใยเยื่อ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 17 จันทบุรี ได้นำข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ ให้บริการตรวจซ่อมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ที่บริเวณจุดบริการชั่วคราว ที่จัดเป็นศูนย์บริการตรวจซ่อมรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2560 โดยนางจรัส ใยเยื่อ ผู้อำนวยการปภ.เขต 17 จันทบุรี กล่าวว่า ศูนย์บริการตรวจซ่อมรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน แห่งนี้ทางศูนย์ปภ.เขต 17 จันทบุรี พร้อมให้บริการตรวจเช็ค ซ่อม เบื้องต้น ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฟรี แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะผู้ใช้รถใช้ถนนสายจันทบุรีสระแก้ว ซึ่งเป็นถนนสายหลักเชื่อมโยงภาคอีสานตอนล่าง เพื่อนบ้านกัมพูชา ลาว และเวียดนาม มีการแจกเอกสารข้อมูลการเดินทาง การจัดชุดเคลื่อนที่เร็ว เตรียมพร้อมให้การสนับสนุนทั้งบุคลากร และเครื่องจักรกล หากเกิดเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ใน 4 จังหวัดที่รับผิดชอบคือ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถนำรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ไปตรวจเช็ครถได้ฟรี ระหว่างวันที่ 4-17 เมษายน 2560 และหากเกิดอุบัติเหตุ แจ้งร้องขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน 1784 หรือ 039 389 544 กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายขณะกำลังขโมยรถจักรยานยนต์ที่เจ้าของได้จอดไว้ภายในโรงทุเรียน ก่อนใช้รถอีกคันชวนกันไปคาราโอเกะ ผ่านไปไม่ถึง2 ชั่วโมงกลับมารถหาย เมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.วันที่ 3 เมษายน 2560 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังลงไกรสอนตุริยกุลซึ่งเป็นโรงรับซื้อทุเรียนตั้งอยู่เลขที่ 31 ริมถนนสุขุมวิท หมู่ 3 ตำบลตะปอนน้อย อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ของนายไกรสอนตุริยกุล อายุ 50 ปี หลังเมื่อเวลา 2:30 น.คืนที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ขลุง ได้รับแจ้งรถจักรยานยนต์หายไปจากโรงผลไม้ดังกล่าว โดยคนร้ายได้ลงมืออุกอาจเข้ามาขโมยถึงด้านในโรงนายไกรสอนตุริยกุล เจ้าของโล้งไกรสอนเปิดเผยว่า โดยคืนหลังเกิดเหตุตนได้ทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบโดยมีร้อยตำรวจเอกวัลลภ ภูลผลรองสารวัตรสอบสวนสภ.ขุงได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุชื่อหลงไกรสอนตุริยกุลซึ่งเป็นลงรับซื้อทุเรียนขนาดใหญ่ริมถนนสุขุมวิทฝั่งเข้าตัวเมืองจันทบุรีพร้อมกับเข้าทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งติดตั้งไว้บริเวณหน้าลงโดยกล้องสามารถจับภาพพฤติกรรมของคนร้ายได้เป็นชายอายุประมาณ 30-35 ปีผมสั้นรองทรงสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีขี้ม้าโดยมีผ้าปิดบังใบหน้าสวมกางเกงยีนขายาวขณะทำการยกรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย498จันทบุรีของนางสาวสายพินพานิชพันธ์ที่จอดล็อกคออยู่ด้านในลงซึ่งพฤติกรรมคนร้ายลงมือไม่ถึง1นาทีโดยทำการยกล้อหน้าของรถแล้วเข็นด้วยความชำนาญออกไปบนถนนสุขุมวิทก่อนทำการหักคอรถที่ล็อกอยู่และติดเครื่องยนต์ก่อนจะขับขี่หลบหนีไปท่ามกลางความมืดโดยที่เกิดเหตุยังมีรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงของนายไกรสอนจอดอยู่อีก1คันแต่คนร้ายไม่ได้แตะต้องแต่อย่างใด นายไกรสอนเจ้าของลงยังเปิดเผยเหตุการณ์อีกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณตีหนึ่งนางสาวสายพินพานิชพันธ์เพื่อนของตนเองซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันที่หายไปได้ขี่รถมาจอดไว้ด้านในของลงจากนั้นจึงได้ชักชวนกันขี่รถจักรยานยนต์ของตนเองซ้อนท้ายกันออกไปเที่ยวคาราโอเกะที่อยู่ไม่ไกลจากลงโดยหลังจากไปเที่ยวไม่ถึง2ชั่วโมงรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่กลับหายไปตนเองจึงรีบตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดจึงทราบว่ารถจักรยานยนต์ของนางสาวสายพินนั้นถูกคนร้ายขโมยไปแล้วจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำการตรวจสอบดังกล่าว
ผมว่ามันมาตอนประมาณที่ดูในกล้องประมาณตี 2เศษๆตี 2มัน10 นาที
ครับ
แล้วก็มุดข้างโกดังเข้าไปขโมยรถเนี่ยมันเห็นกล้องสองตัวข้างบนแล้วมันหลบ
อืม
ไปทีนี้ว่ากล้องอีกตัวนั้น อยู่ซ้อนอยู่มันที่ซ่อนอยู่มันจับได้ ก็ใช้เวลาประมาณนาทีเนี่ยที่ขโมยรถออกไปนะฮะ แล้ว
พอเราจะจำลักษณะคนร้ายได้ไหมว่า
ก็จากดูรูปดูจากดูกล้องแล้วมันก็สูงประมาณ160 ฝ่านะ ดำๆแล้วก็แล้วคุ้นๆหน้าอยู่ก็พยายามจะว่าจะเข้าไปเช็คดูในบ้านมันอยู่ พอมีเขาอยู่
คาดว่าจะน่าจะอยู่แถวนี้ด้วย
น่าจะอยู่แถวนี้ด้วยมองอยู่ว่า มันแลคุ้นหน้าจากสภาพกล้องที่เราดูจากใน
คือรถนี่เป็นรถใช่ครับรถจักรยาน
เครื่อง รถเพื่อนฮะรถเพื่อนมาไปเที่ยวแล้วฝากรถไว้ กลับมาช้าประมาณ5 นาที5 นาทีมันก็เอาไปแล้วเรียกกว่าจะเรียกเรากว่าจะเปิดกล้องเปิดอะไรมันก็ไม่ทันแล้ว ก็เร็วมากใช้เวลาดูจากเวลาในกล้องมันทำงานประมาณนาทีเดียวฮะ
เป็นมืออาชีพครับ
มืออาชีพแน่นอน ล็อก ยกรถล้อเดียวล้อละสือล้อเดียวเนี่ยไม่มีเซไม่มีอะไรเลย
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近20米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过了麻花，侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจันทบุรีเสริมเขี้ยวเล็บหลังจับมือเพจดังงูพิษชิดใกล้เรียนรู้วิธีจับอสรพิษอย่างถูกวิธีเพิ่มเติมทักษะความปลอดภัยแก่ตนเองและประชาชนหลังช่วงนี้งูชอบออกมาเพ่นพ่านหนัก เมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 3 เมษายน 2560 ที่สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี นายปรเมศ เลิศจิราลักษณ์ หนึ่งในทีมงานเฟซบุ๊กเพจงูพิษชิดใกล้ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจับงู โดยเฉพาะประเภทที่มีพิษร้ายแรง ได้เดินทางมาทำการสอนวิธีจับงูพิษด้วยมือเปล่า และวิธีช่วยเหลือผู้ที่ถูกงูกัดเพื่อเป็นการเพิ่มประสบการณ์ ทักษะความรู้ ความชำนาญ ในการจับงูชนิดต่างๆ แก่เจ้าหน้าที่กู้ภัย และอาสาสมัครสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ซึ่งต่างก็ได้รับความสนใจ รวมชมวิธีการสาธิตและทดลองจับงู ด้วยวิธีการที่ปลอดภัยเป็นอย่างมาก แก่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและบุคคลทั่วไปโดยในครั้งนี้หลังจากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีได้ทำการประสานทีมงานเพจงูพิษชิดใกล้ในการเข้ามาสอนวิธีการจับงูจึงได้จัดเตรียมงูจงอางขนาดความยาวเกือบ 4 เมตรจำนวน 2 ตัวที่เพิ่งจับได้ในวันนี้และก่อนหน้านี้จากบ้านเรือนประชาชนมาใช้ในการสอนเพื่อยืนยันไม่ได้ใช้งูเลี้ยงหรืองูเชื่องแต่อย่างใดโดยทีมงานเพจงูพิษชิดใกล้ได้ทำการสอนแบบใกล้ชิดควบคู่กับการเรียนรู้พฤติกรรมของงูแต่ละชนิดที่จะไม่มีเหมือนกันทั้งการกัดเวลาออกหากินและเมื่อถูกกัดต้องรู้ว่าส่วนไหนที่อันตรายมากที่สุดงูชนิดมีพิษกัดแล้วจะแสดงอาการแบบไหน โดยเฉพาะงูเห่า งูจงอาง ที่ระยะหลังมีความถี่ในการเลื้อยเข้าบ้านเรือน ที่พักอาศัยของประชาชนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องสามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ เมื่อมีผู้ถูกงูกัด รวมถึงตัวเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอง เพื่อความปลอดภัยก่อนถึงมือแพทย์ ด้านนายกฤษณะถนอมวัฒน์เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี เปิดเผยว่าการเข้าชมการสาธิตและทดลองจับงูพิษขนาดใหญ่นี้ ถือว่าได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นกว่าปัจจุบัน ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการจับเป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับตัวเจ้าหน้าที่เอง แต่หลังจากมีผู้เชี่ยวชาญมาสาธิต และให้คำแนะนำแบบถูกวิธี ก็เพิ่มความมั่นใจขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง ว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน ทั้งตนเองและประชาชนใกล้เคียง เบื้องต้นจึงอยากฝากให้ประชาชน หากพบเห็นงู รวมไปถึงสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษ ให้รีบแจ้งกู้ภัยใกล้บ้านโดยทันที รวมไปถึงหมั่นตรวจตาเก็บกวาดบ้านเรือนที่พักอาศัยรอบตัวบ้าน ให้เป็นระเบียบ โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กและผู้สูงอายุ
งูจงอางเนี่ยผมแนะนำว่าให้อาสากู้ภัยเนี่ยจับกันแค่3คนก็เพียงพอแล้ว คือ1คนที่ใช้ห่วงก็มีหน้าที่เอาห่วงคล้องคองูถูกไหมครับ แล้วคนที่2พอคนที่1ที่คล้องคอปุ๊บเขาจับส่วนหัวได้แล้ว
ครับ
ให้คนที่2มาจับส่วนหางเพื่อป้องกันงูตวัดหรือว่า
อืม
มาเกี่ยวแขนของคนที่จับหัวอยู่ส่วนหัวอยู่แต่ผมแนะนำว่าอย่าดึงนะครับในกรณีที่งูบิดตัวเพราะว่าอาจจะทำให้คนที่จับส่วนหัวเนี่ย
อ่า ครับ อืม ครับ
เกิดอุบัติเหตุหรือว่า งูหลุดออกจากมือแล้วสามารถแบงกัดได้ครับแล้วบุคคลที่3คือมีหน้าที่ถือกระสอบ
อืม ครับ
ครับผมก็ในการเอางูเข้า กระสอบเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาส่วนหางเข้าก่อน
อืม
ไม่แนะนำให้เอาส่วนหัวเข้าก่อนเพราะอาจจะเกิดกรณีที่แบบว่างูสวนออกมากระทันหันด้วยความตกใจ
ครับ อืม
จากการแตกตื่นที่ว่าเราไป ยุ่งเกี่ยวกับเขาไปทำให้เขาแตกตื่นตกใจอย่างเงี้ยครับเขากลัวเราก็อาจจะแบบว่าตื่นได้
อืม
คือความรู้สึกมีความรู้เยอะ จริงแล้วงูไม่น่ากลัวครับจริงแล้วครับ งูไม่น่ากลัวพอเจอเหตุการณ์จริงเจอการสอนการอบรมการบอกวิธีการจับยังไงคือ จริงแล้วไม่น่ากลัว คือพี่เขาสอนดีมากการจับงูคืออย่าตกใจตั้งสมาธิ ทำเขาเบาๆคือเราอย่าไปออกแรงสู้เขา คือวิธีนี้คือผมลองใช้ดูแล้วผมลองดูผมว่ากล้าเข้าใกล้งูขึ้นแต่ถ้านี่เป็นงูจงอางงูมีพิษร้ายแรงที่สุด คืออันนี้ดีครับข้อนี้ดีมาก
ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ในช่วงวันที่ 4-6 เมษายน ประกอบกับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เทศบาลเมืองจันทบุรีร่วมกับวัดใหม่เมืองจันทร์ขอเชิญร่วมงานส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ระหว่างวันที่ 12-15 เมษายน 2560 พบกับงานสงกรานต์กลางคืนฟ้อนเหล้าถนนข้าวทิพย์จันทบุรี 12 เมษายนคืนเดียวเท่านั้น 13 เมษายนเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมขบวนแห่สงกรานต์ร่วมสรงน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ชมเชียร์การละเล่นกีฬาพื้นเมืองสะบ้าล้อ ตะกร้อลอดบ่วง หมากรุกไทย หมากสกา ก่อพระเจดีย์ทราย เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ยึดมั่นโบราณประเพณีไทย เล่นน้ำปลอดภัยใส่ใจคนรอบข้าง
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนมีนาคม สีกันสนิม JBP แดง ปกติถังละ 1,540 บาท พิเศษเพียง 1,390 บาท สีเวเทอร์ชิลชาร์ป 901-A ปกติถังละ 1,570 บาท พิเศษเพียง 1,490 บาท บล็อกแก้ว N-013/02 แก้วคลื่นทะเล ก้อนเล็ก ปกติก้อนละ 45 บาท พิเศษเพียง 42 บาท เตาแก๊สอีฟ 1 หัว เทฟลอน H30-1 GTL-300 ปกติเครื่องละ 1,190 บาท พิเศษเพียง 990 บาท กุญแจลูกบิดโพลาชาร์ป 587-55 กลม ปกติอันละ 140 บาท พิเศษเพียง 99 บาท โช้คอัพยี่ห้อฮาเฟเล่ตั้งค้าง 3 ระดับ ปกติชุดละ 970 บาท พิเศษเพียง 789 บาท สายชำระ LW ปกติอันละ 115 บาท พิเศษเพียง 89 บาท ปั๊มมิตซู WP-155 ปกติเครื่องละ 5,030 บาท พิเศษเพียง 4,890 บาท ชักโครกอเมริกัน TF 2398 ปกติชุดละ 2,290 บาท พิเศษเพียง 1,990 บาท กาวยาแนว PPI ทุกสี ปกติถุงละ 45 บาท พิเศษซื้อ 1 ถุงแถม 1 ถุง สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ 039-498-585 และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ 039-322-878